สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สถานการณ์ของคริปโตอย่างที่เรียนให้ท่านทราบไปก่อนคลิปหน้าๆว่าสถานการณ์มันจะค่อยๆ sideway และขยับขึ้นนะครับ sideway คือไปทางด้านข้าง และพอถึงจุดจุดหนึ่งที่ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น จังหวะของกรอบ Linear Regression เปิดเป็นสัญญาณ sideway up ขึ้นมา ราคาก็จะขยับขึ้นนะครับ ตอนนี้นั้นราคายังคงเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้าง แต่ว่าในวันนี้นั้นวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์เป็นบวกนะครับ ดาวโจนส์บวกไป สี่ร้อย ห้าร้อย กว่าจุดนะครับ นั่นก็หมายความว่าสัญญาณของคริปโตในวันนี้นั้นจะค่อยๆกระเถิบพุ่งขึ้นมานะครับ วันนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์ ใน สาม วันนี้จะเป็นทิศทางบวกนะครับ เพราะนั้นอันนี้เราอ้างอิงจากดาวโจนส์นะครับ ทีนี้นะครับเราจะไปดูว่าเอ๊ะแล้วมันจะบวกมันจะบวกขึ้นไปเท่าไหร่ และจะมีแนวโน้มบวกอย่างไรนะครับ เราไปทดสอบกันง่ายๆนะครับ จากเครื่องมือที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เราจะดูได้จากอะไรนะครับ จะเห็นว่าราคานั้น sideway ไปด้านข้างในขณะนี้นะครับ และในวันต่อๆไปมันจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่เท่าไหร่ เราไปดูทิศทางของมันจากตัวนี้ก็คือว่า อาร์ เอส ไอ กำลังย่อลงมาก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเขาขึ้นไปชน overbought ก็จะต้องย่อลงมาแล้วจะต้องอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้เราเดาไว้ล่วงหน้านะครับ มันจะเป็นทิศทางนี้นะครับ แล้วก็เส้นตัวเส้นสัญญาณก็จะย่อย่อลงมานะครับ จนกว่ามันพร้อมที่จะพุ่งขึ้นไปในวันถัดไปก็จะพุ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเขาจะพุ่งขึ้นไปได้ก็จะต้องมีกรอบ linear regression ออกมาให้ชัดเจนก่อนนะครับ ตอนนี้กรอบ linear regression ยังคงชี้ sideway down นะครับ ยัง sideway down นะครับ เราดูกรอบ linear regression ก่อนนะครับ เขายังคง sideway down นะครับ ก็คือยังคงออกด้านข้างหรือด้านล่างนะครับ ออกไปถึงด้านล่างนะครับ คือจังหวะนี้นะครับ มันยังคงต่ำกว่ากรอบเดิมของมันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ต้องรอให้กรอบมันขึ้นมาตรงนี้นะครับ เขาจะต้องเดินทางไปอีกประมาณ สามสี่ วันนะครับ ก็คือประมาณอาทิตย์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าราคาถึงจะค่อยๆกระเถิบขึ้นไปนะครับ แล้วมันจะราคามันจะกระเถิบขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ดูได้จาก time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ ชั่วโมง เห็นไหมครับว่า time frame สี่ ชั่วโมงเขาชี้ขึ้นไปที่เท่าไหร่ครับ ไปที่สามล้านห้านะครับ เห็น time frame สี่ ชั่วโมงไปที่สามล้านห้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสขึ้นไปที่สามล้านห้านะครับสำหรับตัวกรอบ linear regression นี้นะครับ ก็หมายความว่าใน อาทิตย์หน้าราคาจะค่อยๆปรับขึ้นไป แล้วก็ จะค่อยๆใกล้ขึ้นไปที่สามล้านห้านะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็นะครับ จากหลักการนะครับที่ลุงได้เล่าให้ท่านฟังไว้แล้วนั้นนะครับว่า ราคานั้นนะครับ เมื่อเราย่อกลับเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นว่านะครับ ราคานะครับเมื่อเทียบกับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวสูงสุดและกรอบ linear regression สีแดงต่ำสุด ราคาเข้ามามันจะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะถูกบีบบังคับกลับมาต่ำสุด แล้วก็จะถูกบีบบังคับกลับขึ้นไปสูงสุด เป็นเช่นนี้เป็น infinity นะครับยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุด แล้วก็จะถูกบีบบังคับกลับขึ้นไปสูงสุด เป็นเช่นนี้ นี่คือหลักการ เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูจากตรงนี้นะครับ ในระหว่างนี้นั้นราคามันจะ พุ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปสูงสุดอย่างแน่นอน เพราะนั้นจะไปที่สามล้านห้าได้อย่างแน่นอน เพราะนั้น เราเห็นแนวโน้มเช่นนี้เราจะทำยังไงดีล่ะครับ ก็เก็งกำไรล่วงหน้าว่า ยังไงมันจะไปสามล้านห้าอยู่แล้ว ถ้าเราเข้าช้อนซื้อตอนนี้ ราคามันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง เท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ภายในเดือน สอง เดือนข้างหน้านี้ วันนี้วันที่สามใช่ไหมครับ ภายในปลายเดือนก็อาจจะราคาไปที่ใกล้ๆสามล้านห้าหรือพุ่งมากกว่านั้นก็เป็นได้นะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็ท่านนักลงทุนก็ ก็ รู้สึกหรือว่าสบายใจโดยส่วนตัวว่าราคาจะไปที่สามล้านห้า อันนี้คือ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คือถ้าเราดูภาพใหญ่ๆโดยรวมมันจะเป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ราคาจะไม่ยังยังไม่พุ่งขึ้นไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้นะครับก็คือว่า เราก็ค่อยๆดูตัวอื่นเล่นไปก่อนนะครับ การดูตัวอื่นเล่นไปก่อนเราก็ไปไล่ดูนะครับตัวเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นตัว ลูน่านี่มันจะพุ่งขึ้นไปได้หรือยังนะครับ การจะพุ่งขึ้นไปมันก็จะต้องมีการไล่กรอบ linear regression เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ราคาจะใกล้ๆขึ้นไป เราจะดูในอนาคตขึ้นไปได้ยังไง เราก็ดูในสี่ชั่วโมงนะครับ จังหวะของมันก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสาม หรือ สองสี่ นะครับ ตอนนี้ราคามันจะค่อยๆปรับขึ้นไปนะครับ ดังนั้น อย่างนี้เราก็ดูแล้วมั่นใจได้ว่าแน่นอนอาทิตย์หน้าราคาจะค่อยๆปรับขึ้นไปตามจังหวะนี้นะครับ เพราะว่า ลูน่าที่เป็น ยู เอส ดี นั้นราคาก็จะค่อยบวกขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ราวๆ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ เดี๋ยวราคาจะค่อยๆขึ้นไปที่ ศูนย์จุด หนึ่งเก้า ไปเรื่อยๆนะครับ ราคาจะค่อยยกขึ้นไป เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราดูพวกนี้เรายังไม่ต้องอ่ายังคือพวกนี้ราคามันจะขึ้นแน่นอน แต่ยังไม่ขึ้นในตอนนี้เราก็ อ่าเราละไว้ในความเข้าใจไว้ก่อนนะครับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจไว้ก่อนว่าราคาจะพุ่ง แต่ยังไม่ได้ยังไม่ต้องช้อนตอนนี้นะครับ เราลองไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ดู แอล เอ็ม นี่โอ้โหราคาของมันกำลังสวยงามนะครับ และมีโอกาสนะครับ กำลังจะพุ่งขึ้นนะครับที่เดิมที่ ที่ ที่ลุงเคยบอกไว้ว่าราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นี่นะครับ ก็จาก ศูนย์ จากราคานะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ มันก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุด ศูนย์ เดี๋ยวนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ก็จะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับสำหรับ แอล เอ็ม เพราะนั้นก็ลองพิจารณาก่อน ถ้าเกิดจะเล่นก็ เล่นจังหวะของ แอล เอ็ม ก่อนนะครับ โดยก็ดูอ้างอิงจาก ยู เอส ดี ว่า เขากำลังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ยังไงนะครับ ดู แอล เอ็ม ไปก่อนนะครับ กำลังจังหวะจะเป็นขาขึ้น แล้วก็ แอล เอ็ม แอล เอ็ม ที่เป็น ยู เอส ดี กำลังพุ่งขึ้นก่อน เพราะฉะนั้น ตัว แอล เอ็ม นี่น่าสนใจกว่า แล้วก็ การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ การบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band แล้วราคาเลือกข้างฝั่งขาขึ้น ราคาจะ sideway พุ่งขึ้นไป อย่าลืมนะครับว่าการดูสัญญาณของ Bollinger Band นะครับ และการเลือกข้างของ Bollinger Band ราคาเลือกราคาของข้างของ Bollinger Band ราคาจะพุ่งขึ้นไป นะครับ เราดูมาหลายตัวแล้วเมื่อวานเราก็ ให้กาวเอาไว้ตั้งสามตัวนะครับ กาวเอาไว้ก็มี เอ ที เอช มี Alpha มี พี แอล เอ็น แต่ว่าตัวที่มันขึ้นเมื่อวานนี้ก็คือตัว ตัว ตัว เอ ที เอช นะครับ ไปดู เอ ที เอช หน่อยนะครับ ไปดู เอ ที เอช หน่อยเป็นยังไงบ้างนะครับ เอ ที เอช ราคาพุ่งขึ้นไปอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อวานนี้ราคาเราบอกตั้งแต่ว่ามันกำลังจะพุ่งขึ้น เพราะว่าการเราเห็นการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band เรียบร้อยแล้วทีนี้มันกำลังเริ่มจากกันออก กำลังแยกจากกัน เพราะนั้น ราคามันจะพุ่งขึ้นมาแล้วก็มันหลุดกรอบ linear regression นะครับ คือมันพุ่งขึ้นแต่ว่าสุดท้ายมันจะต้องกลับเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression แล้วก็ sideway ไปทางด้านข้าง จนกว่าจะดึงกรอบ linear regression ให้ให้ sideway ขึ้นมา เพราะนั้น จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเราตีความหมายได้ว่าอนาคตก็คืออาทิตย์หน้าเนี่ยประมาณอาทิตย์หน้าไม่วันไม่ว่าวันอังคารก็วันพุธหรือวันศุกร์ไอ้วันวันพฤหัสนี่นะครับ ราคาของกรอบ linear regression จะชี้ชันขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้จะเป็นตัวบอกล่วงหน้าว่าอาทิตย์หน้ากรอบ Linear Regression จะชี้ชันขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ราคามันจะค่อยๆ ท่านต้องเข้าช้อนซื้อเอาไว้และอดทนเอาไว้นะครับ สำหรับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับราคาต้องอดทนคือเราต้องอดทน ทนเก็บราคาที่ต่ำๆนี้เอาไว้ก่อนราคามันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงยังไงก็แล้วแต่แต่ว่า สุดท้ายอาทิตย์หน้าราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่า วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมครับยังไงต้อง ต้องช้อนซื้อแล้วก็ทนถือให้ราคาพุ่งขึ้นไปในอาทิตย์หน้านะครับ นี่ก็เล่าให้ท่านนักลงทุนได้ฟังกันประมาณนี้นะครับ ส่วนท่าน จะเชื่อลุงหรือเปล่านั้นท่านจะจะรู้จักคำว่ารู้งี้เมื่อเมื่อถึงเวลานั้นนะครับ ส่วนเวลานี้ ลุงก็เล่าให้ท่านฟัง จากแนวโน้มที่เป็นเช่นนี้นะครับ ตัวไปดู พี แอล เอ็น นะครับ พี แอล เอ็น ก็จังหวะก็กำลังค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับยังยังคงต้องลงทุนตัวนี้อยู่นะครับ เป้าของลุงก็ยังอยู่นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ก็คือว่ามันจะวิ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ จากเป้าที่เคยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มันจะวิ่งขึ้นมาที่ หนึ่งจุดสาม กว่าๆนะครับเดี๋ยวลุงขออนุญาตไอ้ หนึ่งจุดห้า กว่าๆนะครับ หนึ่งจุดห้า กว่าๆนะครับ มันจะวิ่งขึ้นมาที่ หนึ่งจุดห้า กว่าๆนะครับ เดี๋ยวลุง เขียนเอาไว้เลยแล้วกันนะครับ พี แอล เอ็น นะครับ พี แอล เอ็น นะครับ เป้าของมันนะครับขยับขึ้นไปนะครับ ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า บาท นี่นะครับ เราก็ดูจากกรอบเดิมๆของมันนะครับมันจะต้องขึ้นมาทดสอบแนวต้านสำคัญเส้นนี้นะครับ ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ จากราคาที่มันกำลังจะค่อยๆปรับกรอบ linear regression นี่ กรอบ linear regression ประมาณ ประมาณวันวันพุธนะครับหรือวันอังคารหน้าราคามันจะ มันจะ sideway up ขึ้นมานะครับเพราะนั้นในระหว่างนี้เราต้องเข้ามาทดมามาเช็คมาตรวจสอบทุกวันทุกวันนะครับจนกว่า และเวลาของกรอบ linear regression เปลี่ยนทิศทางนะครับเพราะนั้นในระหว่างนี้เราต้องเข้ามาดูกันทุกๆวันนะครับ ก็จะค่อยๆ กรอบ linear regression จะค่อยๆเป็นไปนะครับ อันนี้เราดู time ดูในเป็น time frame สั้นๆนะครับ time frame one day นะครับ วันต่อวันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่ชอบเล่นวันต่อวันก็ ก็ไปหา หาตัวที่มัน มีการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับไปจับตาตัวนั้นนะครับ เพราะนั้น ตัวนี้ก็คือท่าน ลุงเล่าให้ท่านฟังสำหรับท่านที่ เก็งกำไรเป็นอาทิตย์นะครับ ก็อีกประมาณสักอาทิตย์หน้านะราคาจะเปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ นั้นก็เล่าให้ท่านนักลงทุนได้ฟังแบบนี้นะครับส่วนท่านนักลงทุนจะเชื่อหรือไม่นั้นจะได้จะรู้จักคำว่ารู้งี้ รู้จักคำว่าประสบการณ์ของกราฟเป็นยังไงนะครับ ท่านก็จะได้ค่อยได้เห็นจากตรงนี้นะครับว่าสิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังจากประสบการณ์ของลุงนั้น มันเป็นมาอย่างไรนะครับเราได้เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันพุ่งขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วมันย่อลงมา แล้วก็ มันกลับมันจะกลับเข้าไปอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ แล้วพอกลับเข้าไปอยู่ในกรอบเสร็จกรอบก็เปลี่ยนทิศทางในอาทิตย์หน้านะครับหลังจากที่ ราคามันไซด์เวย์ด้านข้างประมาณ สามถึงสี่ วัน สี่ วันถึง ห้า วันถึง หก วันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆเปลี่ยนทิศทางของกรอบนะครับ ถ้าเราอยากจะดูเร็วที่สุดก็คือเปลี่ยนใน สี่ ชั่วโมงนะครับ ทิศทางมันก็จะชี้ไปว่าราคาสูงสุดที่มันจะไปได้ก็คือราคาตรงนี้ครับ คือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสามห้า นั่นเอง เราก็เห็นตรงนี้เราก็ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะได้กำไรเราก็เข้าช้อนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วเราก็อดทนถือต่อไปมันจะไปเป้าจะไปต่อไปก็คือ หนึ่งจุดสามห้า นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านนักลงทุนได้ฟังได้ฟังนะครับ ต่อไปท่านก็จะเข้าใจครับว่าราคาจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็เล่าให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เข้ามาฟังลุงเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนี่ย ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนทิศทางแล้วความสบายใจความเข้าใจแล้วก็ ปรับ mindset ของตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องเข้ามาทุกวันทุกวันนะครับจะต้องมาฟังจะต้องมาดูหน้าทิศทางหน้าตาของมันนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ลุงจะฝากไว้ก็คือตัวนี้สำคัญนะครับตัว XRP นะครับ เขากลับเข้ามาอยู่ในกรอบเดิมนะครับ ราคาตัวนี้น่าสำคัญน่าสนใจนะครับเพราะว่า มันกำลังจะพุ่งแรงนะครับเพราะนั้น ท่านที่อยากจะเล่นตัวนี้นะครับ ก็เตรียมใจได้เลยนะครับว่าท่านจะต้อง ได้แรงพุ่งขึ้นไปนะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็รอท่านนักทุนไว้เพราะว่า ตัวนี้ก็มีข่าวข่าวกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีการเข้าซื้อ อี ที เอฟ อะไรกันไว้แล้วก็ค่อยๆจะขยับขยายแล้วตัวนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มฐานะตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว วันหนึ่งวันใดตัวนี้จะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับสำหรับตัว XRP นะครับ อันนี้ก็ เป็นจังหวะที่ระมัดระวังนะครับจะต้องมันจะต้องพุ่งขึ้นไปแน่นอนนะครับ ดู time frame สี่ชั่วโมง จังหวะกำลังจะชี้ขึ้นเห็นไหมครับว่าการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band กำลัง กำลังจะเค้นพลังให้ราคามันพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านใดที่อยากจะทำกำไรนะครับตอนนี้ราคาเจ็ดสิบสามบาท ท่านใดที่อยากจะได้กำไรจาก ประมาณเก้าบาทสิบบาทนะครับก็ ลองซื้อ XRP ไว้นะครับอันนี้ ลุงก็เล่าให้ท่านฟังแบบ จะๆนะครับว่าราคาของมันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ท่านเห็นอย่างนี้แล้วท่านจะทำยังไงก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเองนะครับ มันอยู่ที่ อยู่ที่ไหวพริบ แล้วก็ความ ความคิดเห็นความมีสติของตนเองนะครับ ราคามันจะพุ่งขึ้นไปอย่างไรนั้นท่านต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเอง ตอนนี้ราคามันอาจจะย่อก็จริงแต่แล้วแต่แล้วราคามันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ท่านนักลงทุนโปรดพิจารณานะครับ อันนี้ลุงมาเล่าให้ท่านฟังในวันนี้แล้วนะครับ ส่วนท่านจะตัดสินใจยังไงก็อยู่ที่ตัวท่านเองเพราะว่าอันนี้ลุงใช้ประสบการณ์บอกว่าราคาตัวนี้มันจะพุ่งขึ้นไป เพราะว่า time frame สี่ชั่วโมงมันบีบตัวเข้ามาการของเราจะแปลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนบ่ายเนี่ย อาจมันอาจจะเปลี่ยนราคาเพิ่มขึ้น หรือนะครับหรือนะครับมันอาจจะกดลงมาแรงก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่พุ่งแรงขึ้นมันจะกดลงมาแรงก็ได้นะครับเพราะนั้นมีสองทิศทางนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็โปรดระมัดระวัง แต่ว่า ให้จับตาดูแล้วก็ดูการจะพุ่งขึ้นไปของมันหรือจะพุ่งลงมาของมันก็อาจเป็นไปได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ time frame สั้นๆของเขาก็ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เขากำลังเลือกข้างขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับ time frame หนึ่งชั่วโมงบอกโอ้กำลังจะบีบกำลังบีบตัวเข้ามาอย่างชัดเจนแล้วทีนี้ราคาจะพุ่งขึ้นไปแรงนะครับ เพราะฉะนั้น จับตาตัวนี้นะครับจับตาตัว XRP ให้ดี มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นอย่างชัดเจนและรุนแรงนะครับพอจะทำกำไรให้ในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าอยากได้ตังค์ช่วงนี้ก็ท่านก็ช้อนซื้อไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็ พิจารณาเอาเองนะครับท่านนักทุนครับ แต่ว่าลุงก็กาวให้เห็นนะครับ วันนี้ก็กาว XRP นะครับ กาว XRP ส่วนตัวอื่นที่เคยกาวไว้ก็ ต้องจับตาดูอย่างเดียวนะครับก็คือว่าราคามันจะพุ่งขึ้นไปอีกหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ ทุกตัวนะครับลุงก็คิดว่าเป็น XRP น่าสนใจนะครับในช่วงวันสองวันนี้ ราคาจะพุ่งขึ้นไป ก็ลองติดตามดูนะครับอย่าเพิ่งเชื่อลุงนะครับแต่ว่า ให้ท่านพิจารณาด้วยตัวท่านเองก่อนนะครับ วันนี้ลุงมาบอกหวยตัวเด็ดตัวนี้ก็คือ XRP ครับก็ฝากทางทุนเอาไว้นะครับ แล้วก็ฝาก เหมือนเคยก็คือว่าสามสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีในหัวจิตหัวใจแล้วก็ ต้องมีความเกรงกลัวละอายต่อการทำบาปนะครับ เพราะนั้นครับต้อง มีการรักษาศีลครับแล้วก็มีการให้ทานแล้วก็มีการภาวนานะครับ สามสิ่งนี้จะทำให้ท่านนั้น เกรงกลัวต่อการละอายแล้วก็การละอายต่อการทำบาปนะครับก็จะห่างไกลจากการทำบาปเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้ทำดี คิดดีพูดดีปฏิบัติดีเห็นชอบแต่กับสิ่งดีๆ แล้วก็จะมีแต่ความดีๆกลับมาให้ตัวท่านเองนะครับก็ฝากท่านนักลงทุนทุกท่านเอาไว้ด้วยนะครับ ไว้มาพบกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ บิทคับ นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
바이바이.
시시 많이 들어주세요.
많이 들어.
바이바이. 시시 많이 들어주세요.
많이 들어.